สวัสดีครับทุกท่าน ผม BANK Rungsiwat นะครับพวกผมก็ต้องพบกับ Mercedes อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปวิดีโอแรกของปี 2021 นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมตลอดปี 2020 นะฮะก็ฝากติดตามของปี 2021 ต่อด้วยเนาะ คลิปแรกวันนี้นะครับเราจะพามาดู Mercedes-AMG A45s นะครับที่ผมเคยลง story ไปนะครับ แล้วหลาย ๆ คนเนี่ยมาคอมเมนต์ว่า เฮ้ยพี่อยากดูรีวิวนะครับ แล้วก็จัดมาให้แล้วนะครับ ที่พวกเราเนี่ยคุ้นตากันดีนะฮะสำหรับ A-Class ที่เป็นแบบ 5 ประตูแฮชแบ็กแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูteaser ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราให้กลับมาดูรายละเอียดของเจ้า A45s AMG คันนี้กันนะครับไม่ต้องเสียเวลาเนาะจัดไป เป็นไงครับ กับภาพสวยๆของเจ้า A45s AMG นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า A45s ตัวนี้มีอะไร อย่างแรกนะครับ เจ้า A45s คันนี้เป็นบอดี้ใหม่นะครับของในตระกูล A-Class นะครับ จะเป็น A-Class ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองที่เป็นแบบ 5 ประตูแบบแฮชแบ็กนะครับ คันนี้มันจะกว้างกว่าแล้วก็ยาวกว่าตัวก่อนหน้าอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกันชนล่างนะ มันจะเป็นชุดแต่ง AMG นะครับ แต่ว่าเจ้าคันนี้เราสั่งชุดแต่งที่เราเรียกว่า Aerodynamic Package กับ AMG ใน Package มาให้เป็นยังไงนะครับนี่พวก Aerodynamic Package มันจะเป็นแบบนี้ มันจะไว้ไล่ลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ใน Package เนี่ยก็จะเป็นขอบดำๆนะครับทำให้ลุคของรถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น จะมีทั้งด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง รวมถึงสปอยเลอร์ด้วยนะครับ ตามขอบกระจกต่างๆ ก็จะเป็นสีดำก็เพิ่มลุคให้ดูสปอร์ตนะครับ ส่วนกระจังหน้านะฮะ จะเป็นกระจังหน้าที่เราเรียกว่า AMG Specific Radiator Grille ก็จะเป็นกระจังหน้าตั้งๆ แบบนี้นะครับ เหมือนขังปีศาจอยู่ด้านในนั่นเองนะครับ ส่วนไฟหน้านะจะเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะ จะเป็นการดีไซน์แบบ New Language ของทาง Mercedes นะครับ ก็จะไฟคล้ายๆกับพวก CLS CLA นะครับ ก็จะดูแบบนี้นะ โดยไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าที่เราเรียกว่า Multi Beam LED เป็นไฟหน้าที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz จะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้านี่ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้นี่จะมี 2 เส้นนะฮะเขาเรียกว่า power dome นะครับ จะเพิ่มลุคให้รถเนี่ยมันดูมีมิตินะครับ และดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และล้อแม็กนะครับของเจ้า A45s คันนี้นะครับ ปกติเนี่ยแม็กมันจะเป็นแบบนี้ นี่ใส่รูปให้ดูนะครับ แต่คันนี้เราสั่งแม็กพิเศษขึ้นมานะครับไอ้แม็กตัวนี้มันจะเป็นแม็กขอบ 19 นะครับ เป็นแม็กที่เราเรียกว่า AMG Cross Spoke นะครับ เป็นสี Matte Black นะครับ เป็นล้อ forged ด้วยนะล้อแม็กนะครับ 160,000 บาทนะครับ ส่วนยางเนี่ยจะเป็นยางมิชลินนะครับ 245 35 ZR 19 นะครับ เป็นยาง High Performance เองนะครับ และเบรกเนี่ยก็จะเป็นคาลิเปอร์สีแดงแบบนี้ ก็คือจะเป็นเบรก High Performance Braking System นะครับ และจานเบรกก็จะมีรูปแบบนี้นะครับ แล้วช่วงล่างเนี่ยของเจ้า A45s คันนี้เราสั่งพิเศษขึ้นมาด้วยนะครับ เขาเรียกว่า AMG Ride Control นะจะเป็นช่วงล่างที่สามารถปรับแข็งอ่อนได้นั่นเองนะครับ และช่วงล่างที่เราสั่งขึ้นมาเนี่ยก็ราคา 100,000 บาทนะครับ และด้านข้างของผมเนี่ยเขาได้เขียนว่า Turbo 4MATIC Plus นะครับ คือรถ A-Class คันนี้เนี่ยจะมี Turbo ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบส่งกำลังเนี่ยจะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ แปรผันอิสระนะฮะหรือว่า 4MATIC Plus นั่นเองนะครับ ล้อแม็กด้านหลังนะครับก็แม็กขนาดเท่ากันด้านหน้าเลยนะครับขอบ 19 เท่ากันเป็นสี matte black ลายเดียวกันเป๊ะนะครับยางเนี่ยจะเป็นยาง 2 4 5 3 5 ZR 19 นะครับเบรกเนี่ยจะเป็นคาลิเปอร์สีแดงแบบนี้นะครับจะเป็นเล็กกว่าด้านหน้านะครับ ส่วนจานเบรกก็จะมีรูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อ และนี่นะครับก็คือด้านหลังของเจ้า A45s นะครับเป็นไงครับโดดเด่นมากๆเลยนะครับกับสปอยเลอร์แบบนี้นะครับสีดำใหญ่ๆแบบนี้นะผมบอกเลยว่าคือ A45s แน่นอนนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า A45s อย่างที่บอกนะเป็นแบบ 5 ประตูก็จะเป็นประตูใหญ่ๆแบบนี้นะครับส่วนไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็น Full LED ตามสูตรเลยครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับด้านถัดลงมานะก็จะเป็นโลโก้ AMG นะครับและด้านขวาเนี่ยจะเขียนว่า A45s นะครับที่เป็น code name ของเขานั่นเองนะครับและอย่างที่บอกนะครับเจ้า A45s คันนี้เราใส่ชุดแต่งในแพ็กเกจมาใช่ไหมมันก็จะเป็น diffuser สีดำแบบนี้นะครับและท่อเนี่ยก็จะเป็นปลายท่อสีดำด้วยนะครับเพราะว่า AMG ในแพ็กเกจรุ่นใหม่ๆเนี่ยปลายท่อมันจะเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นท่อคู่แบบนี้มีโลโก้ AMG ที่ปลายท่อแบบนี้ด้วยนะครับส่วนฝาท้ายนะครับก็กว้างพอสมควรนี่เปิดให้ดูนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยได้ถึงสัก3ใบได้นะส่วน carry-on เนี่ยก็น่าจะถึง6ใบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับของเจ้า A45s นะครับก่อนจะเข้าไปเนี่ยดูกุญแจก่อน กุญแจนะครับจะเป็นงี้นะครับเป็นเจนใหม่แบบนี้ละ จะเป็นสีดำนะครับจะมีโลโก้ AMG อยู่ด้านล่างนี้นะครับข้างหลังก็เป็นแบบนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับนี่กระจกข้างก็เป็นแบบนี้นะฮะเพราะมากับชุดแต่งในแพ็กเกจนี่มี blind spot มาให้ด้วยนะครับแล้วก็โอเคเปิดได้เลยนี่มี Keyless Go อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านในของเจ้า A45s นะครับ อันนี้ใส่เบาะอะไรมาด้วยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ด้านฝั่งคอนโซลกลางนะครับ ฝั่งพวงมาลัยนี่ แล้วก็ฝั่งประตูก่อนให้ดูเริ่มประตูก่อนนะครับ ประตูนี่จะเป็นแบบนี้เบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะที่สามารถ memory ได้นะครับ เห็นไหม mem ได้3 memory นะ ปรับ เป็นเบาะไอ้นี่ก็ได้ เบาะเย็นไอ้เบาะอุ่นเบาะอุ่นอันนี้เบาะอุ่น นะครับ แล้วก็มีพวกไฟ ambient light นะครับ ด้านข้างเนี่ยก็ตกแต่งด้วย ตัวนี้เป็นหนัง Artico นะครับ แล้วตัวนี้เป็น Alcantara นะครับ นี่ก็เป็นพวก central lock ต่างๆนะครับ ที่ขอบประตูนี่ ก็จะมีนี่นะ เป็นโลโก้ AMG นะครับ มีไฟด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปดูด้านในนะครับ ผมก็มาอยู่ด้านในของเจ้า A45s แล้วนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทก่อนนะครับ ก็เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ข้างหลังนี่นะครับ นี่นะครับ พอสตาร์ทแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ภายใน สวยงามครับ ตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light นะครับ เปลี่ยนสีได้ถึง 64 สี อันนี้กดเซตให้มันเป็นแบบว่าเป็นธีมนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มที่พวงมาลัยก่อนนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเราสั่งมาใหม่นะครับ ปกติเนี่ยพวงมาลัยอ่ะมันก็จะเป็นperformance steering wheel แบบนี้แหละ ก็คือจะสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ แต่เนี้ยเราสั่งที่มันเป็นแบบว่า Dinamica Microfiber ทั้งอันก็คือจะเป็น Alcantara ครับ ภาษารถง่ายๆ เป็น Alcantara มาทั้งอันนะครับ ปกติมันจะมีแค่ Alcantara แค่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นทั้งอันเลยนะครับ มันก็ให้ look แบบ feel sport นะครับ โดยพวงมาลัยเนี่ยมันจะความเจ๋งของมันนะฮะ คือตรงนี้นี่ด้านล่างนี่ ที่ปรับโหมดนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกโหมดการขับขี่จากตรงนี้ได้เลยนะครับ หมุนเนี่ย Comfort Sport Sport Plus Race นะครับ อันนี้จะเป็น Race Start เจ้า A45 เนี่ยมี Race Start ด้วยนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ย มันก็จะปรับฟังก์ชันต่างๆ ได้นี่ เดี๋ยวผมให้มันโฟกัสนิดนึง นี่นะครับ มันก็สามารถกด AMG Dynamic เนี่ย กดปิดเปิดได้เลยนะครับ อันนี้ปิด traction control นะครับ อันนี้เกียร์เลือก manual หรือว่าเป็นออโต้ก็ได้ อันนี้เลือกช่วงล่างเนี่ยมันก็กดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ปรับช่วงล่างได้นะครับ เป็น Sport Plus หรือว่าเป็น Comfort Sport นะ เลือกได้3เวลนะครับ ปรับได้เลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมันก็จะมีโลโก้ AMG อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มี Paddle Shift มาให้นะ ซ้ายขวา นะครับ เพราะว่าเกียร์ของเจ้า A45s เนี่ยมันเป็นเกียร์ลูกใหม่มี Dual Clutch 8 Speed นะครับ ส่วนคอนโซลเอ้ยส่วนจอฝั่ง cockpit เนี่ยก็จะเป็นจอแบบดิจิตอลแบบนี้เปลี่ยนธีมได้ อันนี้จะเป็นที่แบบผมชอบสุดเลย <laughs> สวยสุดนะครับ อันนี้จะเป็นที่เขาเรียกว่า super sport มันจะมีสปอร์ตคลาสสิกแล้วก็แบบเรียบง่ายก็ได้ นี่สปอร์ตเป็นแบบนี้ นะ มันก็ดูสวยดีแล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ เวลาจะ control เนี่ยก็ใช้ตรงนี้ ตัว touchpad ตรงนี้นะครับ เลือก นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปแต่ลองแบบดูแบบคลาสสิกบ้างนะ คลาสสิกเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้อีก feel หนึ่งนะ ส่วน ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นแอร์3ตัวแบบนี้นะครับ ที่จะมีไฟ ambient light อยู่ด้วยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีของมันไปเรื่อยๆ ได้ตามที่เราเซตไว้นะครับ โอเค ส่วนจอนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นจอที่แบบ touch screen ได้นะครับ นี่ touch screen อย่างนี้ได้นะ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการที่เราเรียกว่า MBUX นะครับ ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ เช่นแบบ Hey Mercedes นะมันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็สั่งได้เปลี่ยน คลื่นวิทยุเปลี่ยนเสียง ambient light เปิดไฟปิดไฟอะไรเงี้ยมันเซตได้หมดนะครับ นี่ครับ มี Navigator มาให้นะครับ เป็นแบบ 3D ด้วยนะ นี่นะครับ แล้วก็ฟังวิทยุอะไรเงี้ยก็ง่ายๆนะครับ touch screen ได้หมดเลย หรือถ้าใครมือไม่ถึงก็สามารถ touch ได้จากไอ้พวงมาลัยได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนจากนี้ก็ได้ นะครับ มันก็จะง่ายกว่านะครับ แอร์นี่ก็จะเป็นแอร์ตรงนี้ ปรับตรงนี้ นี่คนนี้ก็จะเป็นแอร์ทั้งหลาย นะครับ ปรับอะไรเนี้ยได้หมดเลย หรือถ้าใครแบบอยากจะปรับตรงในจอมันนะปรับแอร์ในจอก็ทำได้ ปรับได้หมดนะครับ ส่วนตัว controller ตรงกลางนี่ มันจะเป็นแบบใหม่แล้วจะเป็น touchpad แบบนี้เป็นแบนๆนะครับ เวลาแบบเราเลือกซ้ายขวาเงี้ย มันก็จะแบบมี feedback กลับมาด้วยแบบมันจะสั่นๆนิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเลือกโหมดเหมือนเมื่อสักครู่ที่เลือกบนพวงมาลัยครับ แต่ว่าอันนี้แบบมากดตรงคอนโซลกลางแทนนะครับ นี่ก็มีระบบช่วยถอยจอดมาอยู่แล้ว เพราะว่าเจ้า A45s เนี่ยมันมีเซ็นเซอร์มาให้ มันก็จะมีระบบช่วยถอยจอดมาให้ ไอ้เจ้านี้ก็เซตเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนะครับ Favorite ฝั่งนี้ก็ง่ายๆครับ เพิ่มเสียงลดเสียงปิดจอ Navigator Radio Media นะครับ แล้วก็นี้ก็ต่อบลูทูธนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่เห็นไหมตอนนี้มันสามารถสไลด์เปิดอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยมันจะใส่แก้วน้ำได้ 2 อันนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ของใส่อะไรได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะไม่ใช่เกียร์นะ เพราะเกียร์มันมาอยู่ตรงมือ ตรงนี้มันจะเป็นที่วางมือใช่ไหมนี่มันจะมีเลือกตรงนี้ เดี๋ยวโฟกัสนิดหนึ่ง ตัวนี้ก็คือเลือกโช้คนะครับ ที่มันจะมี Comfort Sport Sport Plus เนี่ยเลือกจากนี้กดได้เลย นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นงี้ เป็นเลือกไอ้เกียร์ออโต้ manual นะครับ อันนี้ก็ปิด traction นะครับโอเคแล้วเจ้า A45s นะครับ มันจะมีโหมดที่เราเรียกว่า drift mode แต่ drift mode เนี่ยมันจะไม่มีให้เลือกในนี้ ใน Dynamic Select เห็นปะมันจะสุดแค่ race วิธีการก็ง่ายๆครับ ปุ่มนี้ครับ เกียร์ manual นี่ก่อน เดี๋ยวเราต้องใส่เป็นเกียร์ D ก่อนนะ พอเราใส่เกียร์ D ปุ๊บ แล้วเราก็กดเป็น manual พอเป็น manual เสร็จปั๊บ กดไอ้เจ้าเนี่ย traction control นะกดค้าง นี่หน้าจอมันจะขึ้นอย่างงี้ เห็นปะมันจะขึ้นว่าปิดปุ๊บ แล้วให้เรานะครับ กดไอ้นี่ไอ้ paddle shift บนล่างพร้อมกัน นะมันจะขึ้นอย่างนี้มา Drift Mode นี่นะครับเห็นปะ ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะยกเลิกแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ แล้วก็เจ้า A45S คันนี้มันมี Race Start นะ อย่างที่บอกนะครับ แล้วเบาะเนี่ย ก็จะเป็นเบาะสั่งพิเศษมานะครับ ปกติอ่ะมันจะเป็นเบาะธรรมดาจะไม่ใช่เบาะ bucket seat แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเบาะ bucket seat นะครับ ก็จะเป็นลายเป็นหนังนะครับ กับ Alcantara นะครับ แล้วก็ตัดด้วย stitching สีเหลืองนะครับ ได้สีเหลืองแบบนี้สวยๆนะครับ เบาะเนี่ยมันก็ดูกระชับนะครับ นั่งสบายนะครับ แล้วก็ดูเท่เลยนะเวลาเซลฟี่ นี่มีโลโก้ AMG อย่างนี้ด้วยเห็นไหม สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมนะครับ ข้างในมันเป็นยังไงนะฮะ A45s นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะไว้ปรับพวกไฟต่างๆ เปิดซันรูฟอะไรเงี้ย นี่ผมปิดซันรูฟให้ดูนะ มันจะมีม่าน ม่านมันก็ปิด ผมสามารถเปิดได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู แค่ดันแค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่า มันจะพอนั่งได้ไหมนะสำหรับ A45s นะครับ เราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับนี่เปิดเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ภายใน เป็นหนัง Artico นะครับ ตัดกับ Dinamica Microfiber หรือว่า Alcantara นั่นเองนะครับ แล้วก็เดินด้ายสีเหลืองนะครับ บอกเขาจะประมาณนี้นะฮะ ผมลองนั่งให้ดูผมสูง 175 นะฮะ อันนี้ตั้งแบบนั่งปกตินะครับ legroom นี่ ก็เหลือประมาณนี้ นะครับ headroom เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง headroom ก็ประมาณนี้ครับ นั่งแบบหลังชิดๆ ก็โอเคอยู่นะ นั่งได้ พอๆกับ A Class Sedan ครับ feeling เดียวกันแต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะดูสปอร์ตกว่าเยอะมาก ด้วยเบาะที่มันดูแบบเท่มากๆเลยนะครับ นี่ครับ มุมมอง เดี๋ยวผมนั่งตรงกลางก่อน นี่ครับ มุมมอง จากด้านหลังนะครับ มองไปด้านหน้า นี่ครับเนี่ยสวยงาม แล้วก็แหงนขึ้นบนก็โปร่งๆครับ มีซันรูฟนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลยนะฮะสำหรับ A45s นะครับ แล้วก็หลายๆคนใช่ไหมฮะ อยากจะฟังเสียง A45s นะครับ ไปฟังกัน และนี่นะครับก็คือหน้าตาห้องเครื่องของเจ้า A45s นะครับ โดยเครื่องยนต์ของเจ้า A45s คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงนะครับ 1,991 ซีซี 421 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะครับ โดยเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ที่เราเรียกว่า one man one engine โดยใช้วิศวกร 1 คนในการประกอบเครื่องยนต์อันนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนความเจ๋งเนี่ยของเครื่องยนต์ตัวนี้ที่แรงม้ามันเยอะถึง 421 แรงม้าเนี่ยเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยของเจ้า A45s คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบที่แรงที่สุดในโลกนะครับ และยิ่งทำงานร่วมกับเกียร์ลูกใหม่ของทาง AMG นะครับที่เราเรียกว่า AMG Speed Shift DCT 8G นะครับเกียร์คลัตช์คู่แบบ 8 สปีดนั่นเองนะครับทำให้เจ้า A45s คันนี้นะครับเร่งจาก 0 ถึง 100 นะครับเพียงแค่ 3.9 วินาทีนะครับและ top speed ที่เขาทำได้นะครับถึง 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า A45s AMG ฮะเป็นไงครับ ดูหล่อดูลุคแบบสปอร์ตมาก ๆ เลยนะ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะ เจ้า A45s เนี่ยจริง ๆ ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4,999,000 บาทนะ แต่เจ้า A45s คันสีขาวด้านข้างผมเนี่ยรวมออปชันที่ผมอธิบายไปทั้งหมดเนี่ยสนนราคารวมอยู่ที่ 5,749,000 บาทนะครับ เป็นค่าตัวของเจ้าคันขาวด้านข้างผมนี่เองนะครับ ผมยังมีเจ้า A45s อีกหลายคันเลยนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมชื่อแบงค์นะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างนี่ครับ ผมอยู่เบนซ์สตาร์แฟกตรงดินแดงนั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าใครนะฮะถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับงานนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ